จะถ่ายร้านพิมพ์ชนกให้ดู ว่าอยู่ประมาณไหน ร้านก็ไม่ได้ใหญ่เยอะแยะหรอกร้านเล็กๆก็อยู่ได้เนาะร้านแค่นี้แหละ ไม่ได้ใหญ่ อะไรนักหนา ก็อยู่ได้สบายๆแต่ว่าพิมพ์ชนกก็ไม่เป็นหนี้เป็นสินแล้วเนาะ ก็ขายของไป กินไป ลูกก็ ไม่เป็นภาระแล้วทำงานแล้ว ก็ประมาณนี้ร้านพิมพ์ชนก ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักหนา ก็ประมาณนี้นะคะร้านพิมพ์ชนก ถ่ายให้ดู ว่า ร้านก็ไม่ได้ใหญ่ ร้านก็ไม่ได้หรูหราอะไรนักหนา ก็ ประมาณนี้ เนาะ ประมาณนี้แหละไม่ได้ ใหญ่โตอะไร แค่นี้แหละ แค่นี้แหละเพื่อนๆ เนาะ ถ่ายให้ดู แค่นี้นะ